ทำพร้อมกันนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาลองสี่ชั้นดู
สี่ชั้น
คิดว่าไหวไหมน้องโต๊ด
สวัสดีครับ Rangers เป็นยังไงกันบ้างครับการแสดงเชิดสิงโตเมื่อกี้สุดยอดไปเลยใช่ไหมโอ้โหน้องๆดูสิครับดูการขยับของสิงโตดิโอ้ยมันดูธรรมชาติแล้วก็เหมือนมีชีวิตจริงๆเลย เจ๋งมากๆสุดยอดแอบแต่ว่าพี่โตไม่ได้มาดูอย่างเดียวนะนี่ พี่โตเตรียมหัวสิงโตมาแล้วเพื่อที่วันนี้พี่โตจะเข้าคณะสิงโตให้ได้ เดี๋ยวดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง ฮึบสิอืม โอ้ข้างในเป็นโครงมีโครงไม้มีโครงเหล็ก แล้วก็เอ๊ะ ตรงนี้มันปากเดานะพี่โต๊ดเดาว่าน่าจะต้องใช้ใช้มือแบบนี้ อันนี้โอ้ยอันนี้เชือกเอาไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ๊บโอ้ยพี่โต๊ดเห็นว่าหูมันขยับ หูมันขยับอยู่อันนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันมีอีกสองเส้น สองเส้นตรงนี้น่าจะ อ๋ออ๋อเหมือนเป็นหนังตาข้างบนนี่เห็นไหมเห็นไหมพี่โตคิดว่าที่ใช้ไม้ด้วยเพราะว่ามันอาจจะไม่หนัก
น้องโต๊ดเป็นไงบ้างครับ
ครับโอ้พี่เป้
ครับ
เมื่อกี้สุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหทั้งตื่นเต้นแล้วก็สวยมากๆตอนนี้ผมแต่งตัวมาพร้อมแล้วครับ
โอ้ นี่พร้อ
วันนี้อยากจะ
พร้อมเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอยากจะขอวิชาฝึกเชิดสิงโตครับ
ได้เลยครับยินดีครับผม
ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับแต่ว่าเราต้องไปฝึกกับทางรุ่นพี่เขาก่อนนะฮะ
ยากไหมฮะ อ๋อต้องฝึกกับรุ่นพี่ก่อนเหรอครับ
ใช่ดูทักษะความพร้อมว่าเราพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับผม
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับผม
ครับผม
เดี๋ยวขอดูขอดูนักเชิดหน่อยครับผม
นี่ครับ
อ๋อ
อันนี้น้องบูมครับ
น้องบูม
ครับ
รุ่นพี่โอ้ยสุดยอดมากยังเด็กอยู่เลย
<laughs> เพราะว่าน้องเขาแสดงมาตั้งแต่รุ่นเล็กๆ
อ่า
ต่อตัวเป็นคนยอดสุด
ครับ
พอโตมาก็เริ่มมีการฝึกสอนการเชิดหัวสิงโต
อ่าฮะ
มีการมาแบกน้องที่ว่าตัวเล็กกว่าขึ้นมาอีกครับผม
โอ้โหขนาดน้องทำได้นี่ผมก็ต้องทำให้ได้ครับ
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเรารู้กัน
ได้แล้วผมพร้อมนะครับเริ่มกันเลยครับผม
โอเคครับ เริ่มเลยครับผม
ได้เลยครับ ท่าแรกอะไรดีครับ
เป็นสิงโตดีใจครับ
สิงโตดีใจ
ย่อประมาณนี้ครับแล้วก็ชูหัวขึ้นแล้วก็
ครับ อ่า
ลองทำดูครับ
โอ้ มาดูพี่โตสิง ดีใจ โอเคอ่ะพร้อม ย่อเก้าเก้า ดีใจไหมดีใจไหม อ่าอะไรดี
เป็นสิงโตสงสัยครับ
สิงโตสงสัย สิงโตสงสัยตอนนี้พี่โตสงสัยมากเลยว่าทำอะไรบ้างที่อยู่ข้างใน
ครับ กระพริบตาพร้อมกับปากครับแล้วก็หันซ้ายหันขวา
กระพริบตากระพริบปากด้วย อ่า มาดูว่าสงสัยไหม มา อ่ะโอเค สงสัย เป็นไงสงสัยสุดยอดไหม เออ เหมือนหิวมากกว่า เหมือนหาหาอะไรกินไหมฮะ โอ้โห พี่เป้ครับผมคิดว่าผมจะทำออกมาได้เท่มากกว่านี้นะครับเนี่ยกลายเป็นสิงโตตลกไปเลยครับ
อันนี้สเต็ปเบื้องต้นนี่ยังดูแบบเงื้องานนะครับ
ใช่ครับ
ยังมีอีกเยอะ
แต่เห็นรุ่นพี่แล้ววันนี้ผมจะตั้งใจให้เต็มที่เลยครับ
ต้องให้เต็มที่นะ
ใช่ครับเพื่อที่ผมจะเชิดสิงโตให้น้องๆทางบ้านดูให้ได้ครับ
ได้เลยครับผม
ศิษย์พี่ครับ
ครับ
สั่งสอนศิษย์น้องด้วยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมสอนให้ครับ
โอ้ได้เลยครับอุ้ยขอบคุณครับโอ้ เรนเจอร์ทางบ้านมาเรียนรู้เคล็ดลับวิชาเชิดสิงโตกับเอาใจช่วยพี่โตไปพร้อมๆกันนะครับ
การเชิดสิงโต เป็นประเพณีการเต้นรำในวัฒนธรรมจีนและประเทศในทวีปเอเชีย ผู้แสดงจะเลียนแบบการเคลื่อนไหวของสิงโตในชุดสิงโต ประเพณีนี้มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ฮั่นเมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว โดยมีความเชื่อว่าผู้ใดได้ชมการเชิดสิงโตจะมีโชคลาภและเจริญรุ่งเรือง ในประเทศไทยมีการแสดงเชิดสิงโตมาประมาณ สี่ร้อย ปีแล้ว มีทั้งการแสดงกายกรรมต่อตัว เชิดสิงโตแบบปีนกระบอกไม้ไผ่ และเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยที่มีความตื่นตาตื่นใจ เพราะแบบนี้คนเชิดสิงโตจึงต้องฝึกฝนร่างกายอย่างหนักหน่วง ต้องมีทั้งความกล้าและสามารถรักษาสมดุลของร่างกายได้อย่างดีเยี่ยม ทำให้การเชิดสิงโตนั้นถือได้ว่าเป็นการแสดงที่ทั้งสวยงามและน่าทึ่งจริงๆ
ศิษย์พี่ครับในหัวนี้มีอะไรบ้างครับ
มันมีไม้หวายกับหรือไม้ไผ่ครับทำเป็นโครงหัวสิงโตครับแล้วก็มีตากับหลอกเอาไว้กระพริบตากับหูพร้อมกันครับ
อ่า
เอามือข้างที่เราถนัดครับจับตรงอันนี้ครับ
ครับ
แล้วมือข้างที่เราไม่ถนัดจับตรงปากครับ
เราต้องปากอย่างนี้ตีปากงี้
ครับ ครับ
อ่าแบบนี้แล้วก็หัว
นี่ครับพี่ทำอันนี้ครับ
โอเค ได้ไหมศิษย์พี่
ได้ครับ
อ่าโอเค
ครับอันนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าทักษะเบื้องต้นแล้วเนี่ยในในการที่เราเชิดสิงโตนะครับ
ครับ ครับผม
เราสังเกตจากพฤติกรรมของแมวแมวอ่ะเวลาเขาเดินย่างก้าวเนี่ยเขาจะก้าวขาเขาจะก้มหัวมองปุ๊บอันเนี้ยเขาเรียกการสงสัยเนี่ยถ้าการสั่นการจ้องสั่นเนี่ยคือการกลัวอันนี้บททุกสิ่งทุกอย่างมองจากแมวได้เหมือนกันทุกสิ่งอย่างเลยครับ
ได้เลยครับโอ้โห
ครับผม
อ่ะอย่างแรกนะครับกางขาครับ
โอเค
เอาหัวเข้าครับ
อ่า
อ่าย่อขาลงมาครับ อ่าเรามาดูครับศิษย์พี่ศิษย์น้องนะแล้วก้าวซ้ายครับก้าวซ้ายก่อนก้าวซ้าย ปุ๊บก้าวขวาชะโงกไปทางขวาครับอ่าก้าวซ้ายชะโงกทางซ้ายครับ เราเอามือจั่วขึ้นปุ๊บ ยักซ้ายยักขวาซ้าย ขวา ซ้าย ขวา
อ๋อโอเค
อ่าโอเคครับอันนี้ก็ถือว่าได้ทักษะเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ครับผม
อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมให้ศิษย์พี่ศิษย์น้อง
ครับ
ไปฝึกมาห้าท่าแล้วเดี๋ยวมาแสดงให้ผมดู ว่าแต่ละท่าแสดงออกมาเหมือนหรือมากน้อยแค่ไหนถ้าแสดงได้เหมือนแสดงผ่านผมรับเข้าคณะ
ศิษย์พี่ครับไหวไหมครับกับศิษย์น้องคนนี้
ไหวครับ
ไหว ถ้างั้นเราไปเลยไหมครับศิษย์พี่
ครับ
ได้เลยครับศิษย์พี่ไปเราไปฝึกซ้อมกัน
เป็นท่าคันครับอย่างแรกนะครับให้เราหัวลง
ท่าคัน หัวลง
แล้วก็ย่อลงนิดนึงครับแล้วก็ไซส์
ครับ
สองข้างครับ ท่าที่สองนะครับเป็นท่ากลัวครับ
ถ้ากลัว
ย่อลงนิดนึงครับ
ครับ อ่า
ทำพร้อมกันนะครับ
ได้ครับ ท่าที่สามเป็นท่าอะไรดีครับ
สงสัยครับ
สงสัย
ให้เราย่อลงครับแล้วก็กระพริบตากับปากพร้อมกันครับ ขาซ้ายไปข้างหน้านะครับก็หันหันหัวไปทางซ้าย
ครับ ถ้าถ้าถ้าไปทางซ้ายเราต้องขวาก่อนแล้วซ้ายอย่างนี้ใช่ปะ
ครับ
แล้วก็ซ้าย พลิบตาเสร็จปุ๊บ งี้ แล้วก็ ท่าที่สี่อะไรดีครับ
ดีใจครับ
ซ้าย ขวา
ลง ยืดครับ
ได้ปะ
ได้แล้วครับ
ซ้าย อ่า
ครับต่อไปท่าที่ห้านะครับ
ครับ
เป็นท่าหอบครับ
หอบโอ้หอบพอดีเลย
กระพริบตากับปากช้าๆครับ แล้วก็ย่อลง
โอ้ย
เยอะกว่านี้ครับ
ฮะฮะฮะ เดี๋ยวพี่โต๊ดจะทำให้เต็มที่สุดความสามารถเลยครับน้องๆเรนเจอร์ทางบ้านมาลองทายท่าของพี่โต๊ดกันดูด้วยนะ สิทธิ์พี่เราพร้อมแล้ว โอเคครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับ
ครับ
สิงโตคัน
ถูกครับโอ้
ถูกครับ ท่าที่สองครับ
ท่าที่สองนะครับ
สิงโตดีใจ
ผิดครับ
ผิดครับ
สิงโตกลัวครับ
อ๋อสิงโต
<laughs> สิงโตกลัว
โอเคครับ
โอเคครับ
ต่อไปท่าที่สามครับ
ท่าที่สาม
สิงโตจ้องมอง
ถูกครับจ้องมองกับสิงโตสงสัยอันเดียวกันครับ
ถูก โอ้ สุดยอดโอ้จ้องมองกับสงสัยอันเดียวกัน
ครับ
โอเค
ต่อไปท่าที่สี่ครับ
ได้ ท่าที่สี่
ครับ
สิงโตดีใจ
ถูกครับ
ถูกเยี่ยม
ต่อไปท่าสุดท้ายครับท่าที่ห้าครับ
ท่าที่ห้า
สิงโตเหนื่อย
ถูกครับสิงโตเหนื่อยครับ
เย้สิงโตหอบกับเหนื่อยเดียวกัน
ครับ
สุดยอด สรุปทั้งหมดมีห้าข้อทายถูกไปสี่ข้อผิดหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นข้อที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนั้นทำไมถึงผิดครับ
เพราะว่าเวลาแสดงออกมาแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นน่ะการแสดงอากัปกิริยาสิงโตเนี่ยจะต้องแสดงออกมาแบบชัดเจนการสั่นเนี่ยถ้ากลัวเนี่ยจะต้องแบบสั่นสั่นแล้ว
ครับ
หมุน
อ๋ออ่ามันมันจะก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
หมุนหัวสิงโต จะไม่เหมือน ใช่ก้ำกึ่งทำให้สามารถมองท่าไม่ออกว่าแสดงท่าอะไรออกมาครับ
อ่าเพราะ โอเคเดี๋ยวเหลือแต่อย่างนั้นก็ตอบถูกสี่ข้อ
ใช่ครับสี่ข้อครับ
สุดยอดมากสิพี่ เยี่ยมเลย
อกตึงอ่าหน้ามองตรงครับ
พี่เป้ครับทำไมต้องเอาธูปมาไว้ตรงนี้ด้วยครับ
อันนี้คือเป็นการฝึกทักษะของขั้นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คือต้องฝึกแบบนี้
อ๋อ ต้องฝึกแบบนี้แล้วต่ำๆเลยใช่ไหมฮะอย่างนี้เรารู้วิธีการแบบทำให้ขาเราแข็งแรงเราต้องรู้อะไรครับ
ใช่ครับ
รู้หลักการต่อตัวครับ
โอเค
ไปเลยครับ
โอเค
มาคิดสนุกกัน ถ้าเราต้องการต่อการ์ดแบนๆเหล่านี้ให้ตั้งสูงขึ้นเท่ากับ ไม้สูง แปดสิบ เซนติเมตรอันนี้จะต้องทำยังไง จะต่อเป็นสามเหลี่ยมสูงแบบพีระมิด เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับตึกสูง หรือจะต่อให้มีลักษณะโค้งขึ้นเหมือนสะพาน ลองมาสังเกตการต่อตัวจากปรมาจารย์มืออาชีพ นักเชิดสิงโตใช้เทคนิคแบบไหน สังเกตกันให้ดี พอจะรู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมอ่ะ การสร้างรากฐานที่แข็งแรง คือเทคนิคในการต่อตัวให้สูงขึ้นอย่างมั่นคง มาลองใช้เทคนิคนี้กับการ์ดพวกนี้กัน สำเร็จรูปทรงสามเหลี่ยมต่อง่าย และต่อให้สูงขึ้นมาถึงจุดที่กำหนดได้ ไม่ใช่แค่สามเหลี่ยมนะ ถ้าเราใช้หลักการสร้างรากฐานให้มั่นคง แข็งแรง เราก็สามารถเอาแผ่นการ์ดบางๆ มาต่อให้เป็นรูปทรงที่ตั้งขึ้น ได้ทั้งแบบสี่เหลี่ยม และแบบโค้งเลย เทคนิคสำคัญในการต่ออยู่ที่ฐาน และการสร้างความสมดุลในการกระจายน้ำหนัก เป็นเทคนิคที่นักกายกรรมมักจะนำมาใช้ในการแสดง โดยเริ่มจากการสร้างฐานกว้างที่แข็งแรง แล้วต่อตัวขึ้นไปเป็นยอดสูง คนที่อยู่เป็นฐานจะต้องเป็นคนตัวใหญ่ มีร่างกายแข็งแรง และฐานที่รับน้ำหนักจะต้องมีจำนวนคนอยู่มากกว่าส่วนยอด โดยเลือกคนที่ตัวเล็กกว่าต่อตัวขึ้นไปทีละชั้น เพื่อรักษาสมดุลให้น้ำหนักกระจายจากส่วนยอดลงมาที่ฐาน รูปทรงสามเหลี่ยมจึงเป็นรูปทรงที่นิยมนำมาใช้ในการต่อตัว เพราะมีฐานกว้าง และยอดแหลมทำให้เกิดความสมดุล และกระจายน้ำหนักได้ง่าย นั่นเอง
บรรยากาศของมืออาชีพนักเชิดสิงโตจริงๆนี่สุดยอดมากๆเลยนะครับ เอาล่ะได้เวลาของจริงแล้วมาเอาใจช่วยพี่โต๊ดทำภารกิจต่อตัวให้สำเร็จด้วยนะพร้อมครับผม
ทักษะในการต่อตัวเบื้องต้นเนี่ยท่าที่เราทำเนี่ยคือเราฝึกพละกำลัง
ครับ
ของกล้ามขา
ครับ
การตั้งท่าการฝึกลมหายใจคือเราจะต้องมีสมาธิหายใจเรื่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆเพราะถ้าเกิดเราหายใจเร็วปุ๊บเนี่ยทำให้เราอ่ะคือไม่ไม่มีกำลังในการที่จะแบกน้องคนที่อยู่ข้างบนไว้เบสิกเบื้องต้นที่เราฝึกเนี่ย
อืม
ก็คือจะเป็นประมาณนี้
ได้ครับ
กำลังขาหน้าอกการระบบหายใจพร้อมเดี๋ยวเราลุยกันเลยดีกว่าครับ
ได้ฮะ
ก็คือเดี๋ยวโต๊ะเข้าอยู่ตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งฐานล่างอ่าเดี๋ยวพอพอเริ่มปุ๊บเนี่ยเราย่อลงไปนะ
ครับ
ก้มลงไปในการที่ก้มลงไปแบกเนี่ย
โอเค
เราใช้ตัวหลัง พอนับหนึ่งสองสามปุ๊บขึ้นไปปุ๊บล็อก ตั้งอกขาตึง แล้วก็ส่งขึ้นไป
อ่า
โอเคพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม อ่าส่งครับ ซ้ายจับเข่าครับจับเข่า อ่าไปครับยื่น นี่ล็อกหลังครับเอาล็อกหลัง ล็อกหลังอ่านี่ครับบีบ ซ้ายขวาขึ้นไปลูกเกร็งขาเกร็งอกบ๊ายบาย นี่ครับตั้งอกไว้หายใจเรื่อยๆครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่านั่งมาลูก ตั้งอกไว้นะครับเกร็งขาเกร็งอกไว้หายใจเรื่อยๆนะครับซ้ายขวาอ่ามือเปลี่ยนจับลองน่องครับ ซ้ายขวาครับอ่า ย่อลงครับย่อ
โว้
นี่ครับเป็นไงครับตอนนี้ก็คือสามชั้นผ่านแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองสี่ชั้นดู
สี่ชั้น
คิดว่าไหวไหมน้องโต๊ด
ผมก็ไหว
อ่าโอเคครับลองดูครับ
โอเคได้เลย
มาครับ ตั้งคอตั้งปักหลักเลยครับอ่าเกร็งขาไปทรงจับไปขาจับเข่าครับอ่าทรงจับไปขาครับหนึ่งสองสามโต๊ด หนึ่งสองสามไป โอเคมีสองเลยไปส่งลูก งูซ้าย งูขวาช้าๆกดเข่าไป ตึงเกร็งอกมีศอกส่งน้อง หันซ้ายเบาๆ บ๊ายบาย หันนั่งมาเกร็งอกไว้นะ กดเบาๆลงหนีบหนึ่ง หนีบสอง นี่สุดยอดครับ ยอดครับ
โอ้
สุดยอด
สุดยอด
ยอดแล้ว
โอ้ โห เป็นไงครับสี่ชั้นของผมเมื่อกี้
แน่นอนจริงๆอ่า
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหน่วยก้านของพี่โต๊ดพอที่จะได้รับเข้าทีมไหมครับ
ผ่านไหมครับ
ผ่านครับ ผ่านค่ะ
ขอขอเสียงดังๆหน่อย
อ่า
ผ่านครับ
สุดยอดเย้เดี๋ยวขอทั้งหน่อยขอทั้งมือหน่อย
ไปห้าดูห้าอ่า
เย้ เฮ้ การเชิดสิงโตนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับต้องฝึกหนักแล้วก็มีระเบียบวินัยมากๆเลยเรียกได้ว่าน้องๆที่อยู่กับพี่โต๊ดตอนนี้เนี่ยเก่งสุดๆไปเลยครับวันนี้นอกจากพี่โต๊ดจะได้รับเข้าทีมนักเชิดสิงโตแล้วน้องๆนักเชิดสิงโตก็ได้เป็น Kid Rangers ด้วยเหมือนกันนี่ และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่พี่โต๊ดอาสาพาน้องๆมาตะลุยค้นหาเรื่องราวที่น่าทึ่งและชวนมาให้ผนึกกำลังคิดพิชิตภารกิจที่ท้าทายไปด้วยกันคราวหน้าพี่โต๊ดจะพาไปที่ไหนนะครับอย่าพลาดถ้าน้องๆทุกคนก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
เรนเจอร์ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
บ๊ายบาย
มาคิดกันต่อกับคำถามนี้ การเชิดสิงโตเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดใดระหว่างแมวเสือหรือมังกร และเป็นเพราะอะไรถึงจะต้องเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดนั้น ส่งคำตอบมาที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers ผู้ที่ตอบถูกสามคนแรกจะได้รับของที่ระลึกเป็นแมสผ้าและสายคล้องจากทางรายการไปใส่กันให้เท่สุดๆไปเลยและอย่าลืมไปสนุกกันต่อที่ Kid Ranger Fanpage และเว็บไซต์ ThaiPBSKIDS ด้วยนะมีเรื่องเจ๋งๆรออยู่ทุกวันเลย